สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนทุก ท่าน ที่คิดฮอดและคิดถึงเด้อจ้า มื้อนี้เลิกงานแต่เว้นพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าได้เวลา ถ่ายบรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติตามถนน ทางกลับบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนจะกลับบ้านก็ ของเฮาก็เต็มรถ <laughs> สินค้าซื้อของเก่าบ่พี่น้อง <laughs> เด้อบ่สุกเอาของเก่าไปขายบ่ <laughs>
น้องเด้อพี่น้องเด้อ
ไปขายของเก่าบ่บ่สุก
ทำงานแต่มาแต่เว้นพี่น้อง
<laughs>
กลับบ้านแต่เว้นเด้อพี่น้อง
งานแล้ว
สวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> บรรยากาศตามถนนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ <laughs> ยังรักและคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ
ป่ายาง ครับรับต้องอยู่ครับ
ได้เวลาโอกาสจักหน่อยมื้อนี้กลับบ้านตะเว้นก็เลยว่า ถ่ายบรรยากาศ วิวธรรมชาติตามถนน จ้าปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ จงให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ หมดสุขุสุคนยังหักและเคารพทุกคนเด้อขอให้ รุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จ้า เพื่อนเพื่อนทุกคนคุณลูกคุณหลานคุณพี่คุณน้องคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกทุกท่าน ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวย สิ่งที่บ่ดีปัดเป่าไปกับปีเก่าเด้อจ้าเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ จ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องคิดฮอดพี่น้องก็เลยถ่าย
โอเขียว
วิว ตามเส้นทางกลับบ้านเฮา ก็เลยว่าฝากพี่ฝากน้องยังคิดฮอดคิดถึง อันนั้นนานลงคลิปที่หนึ่งก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ตู้นั่นมัวแต่ทำงาน
มันบอกว่า
มันบ่ว่าง <laughs> บ่สุก <laughs> บ่สุกบ่ว่างว่าสิ
วันนี้ว่างวันนี้
<laughs>
ว่าง
มันคล้ายๆของเก่าอะสิหลายโพดเนาะ เลยห้าตัวพี่น้องก็ของเพื่อนเพิ่นสองของพ่อสุกสามเป็นห้า เอ๊ะบรรยากาศก็ดีมีแต่สวนยางหลายพี่น้องเอ้ยแถวบ้านเฮาก็ดีบ่มีหยังหลายมีแต่สวนยาง
ป่าไม่เป็นป่า
และสวนปาล์ม สวนปาล์มของประเทศอันนี้ก็ เพิ่นก็มีคนดูแลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดูใจพี่น้องเบิ่ง แม่นเบิดเด้อพี่น้อง เต็มอยู่ของนี่ก็ดี <laughs> โอ้ยจักสิตายสิยังเนาะ อ้าวชมวิวบรรยากาศต่อ ริมถนนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ฮอด ถนนใหญ่ตอนนี้ยังอยู่ซอย ทางออกมาแต่สวนอยู่พี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดน้อสำบายดีทุกคนอยู่บ่จ้า แม่ตุ่นก็บ่ได้ทักทายหลาย มื้อหลายเดือนหลาย ยามเลยก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เร่งนำงานเพื่อนั่นก็เวลาอั่น ไอ้นั่นเวลาปีใหม่เพิ่นอยากหยุดนำเพิ่นหั้นนะก็บ่มีหยังดอกจ้า
ขอบคุณเด้ อ วันที่เดือนนี้
ก็เลยว่า เฮ็ดงานไปก่อนเดี๋ยวปีใหม่หยุดมันก็ยาวไปเลยว่าสิมันก็สิบ่ได้ทำงานมันก็สิมีเวลาอยู่ดอกบัดนี้นะหยุดปีใหม่แล้ว จ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เอาถ่ายน้อยๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องหาถ่ายหลายดอกถ่ายน้อยๆก็ได้ อิหยังกับพี่น้องเพิ่นก็เห็นเบิดแล้วแต่ว่า ยังคิดฮอดเพิ่นก็เลยว่าถ่ายให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยพอหอมปากหอมคอ เนาะพี่น้องเนาะ จ้าสวัสดีค่ะลาก่อนเด้อทุกคนนะจ้าอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกท่านจ้า บ๊ายบาย ขอซุกบ๊ายบายพี่น้องเด้อลาพี่น้องแน่บอกแต่ว่าแต่ปากก็ได้ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวจะปล่อยรถก่อนสิลงคลองพี่น้องอะดิ <laughs>
ปีใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
ปีใหม่พ้อกันใหม่เถอะนะ มาเจอกันปีใหม่เพิ่นว่าซั่น แถวนี้ก็บ่มีหยังดอกมีแต่ทุเรียนนี่แหละ